ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับP.PRAROPศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งก็เป็นประจำนะครับในแต่ละวัน ผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ ตลอดจนแนวข้อสอบแล้วก็สรุปเนื้อหาต่างๆ มาพูดคุยมาบอกเล่าให้กับน้องๆนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่ หรือว่าในส่วนของพี่ๆนะครับที่ต้องการที่จะ สอบเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับ รวมถึงข้อมูลข่าวสารอื่นๆนะครับที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับของทุกคน มาพูดคุยกันสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ แต่งตั้งนะครับ การกำหนดหัวหน้าพนักงานสอบสวน ผู้รับผิดชอบ แล้วก็พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองนะครับ ซึ่ง เป็นไปตามพระราชบัญญัติการป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 นะครับ ก็ตามที่ได้มีการออกพรบนะครับ ป้องกัน และปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหายเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีการนำเสนอแล้วก็มีการผลักดันกันมาเป็นระยะเวลานานนะครับ โดยเฉพาะในช่วงหลังๆที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารว่ามีบุคคล ถูกกระทำการทรมานนะครับ หรือมีบุคคลได้เกิดการสูญหายขึ้นมาในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ของเจ้าพนักงาน ก็เลยมีการออกพรบตัวนี้ออกมานะครับ แล้วพอการออกพรบตัวนี้ออกมานะครับ ก็กำหนดให้ พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับมีอำนาจในการสอบสวนคดีที่เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดนะครับ ตามพระราชบัญญัติการป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 ดังนั้นในส่วนของกรมการปกครองเนี่ยนะครับ จึงมีการแต่งตั้ง หัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ และก็พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครอง สังกัดกรมการปกครองนะครับ ให้มาปฏิบัติรองรับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในการแต่งตั้งเนี่ยนะครับ มีการแต่งตั้งใครกันบ้างนะครับ นะครับสำหรับในการแต่งตั้งนะครับ เราก็ดูนะครับ หนึ่งก็คือ หัวหน้า พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ นะครับ หัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ในกรุงเทพมหานครนะครับ 1.1 ผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการนะครับ หรือผู้รักษาราชการแทน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมาย ผู้อำนวยการศูนย์ ผู้อำนวยการส่วนในสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครอง ซึ่งผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการมอบหมาย เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ อันนี้คือในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อไปนะครับ มาตรา 31 วรรค 1แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปราม การกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565 ประกอบมาตรา 18 วรรค 4และมาตรา 140 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ให้หัวหน้ากลุ่มงานนะครับเจ้าพนักงานปกครอง นิติกรนะครับในสำนักการสอบสวนและนิติการเป็นพนักงานสอบสวน นะครับก็จะมีในส่วนของ ผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการนะครับหรือว่าผู้รักษา ราชการแทนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายผู้อำนวยการศูนย์ผู้อำนวยการส่วนในสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองนะครับอันนี้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับตามมาตรา 31 วรรค 1แห่งพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายโดยที่มีหัวหน้ากลุ่มงานเจ้าพนักงานปกครองนิติกร ในสำนักการสอบสวนและนิติการนะครับเป็นพนักงานสอบสวน ทีนี้ดูต่อใน 1.2 นะครับในกรณีเห็นสมควรอธิบดีกรมการปกครองหรือผู้รักษาราชการแทน รองอธิบดีกรมการปกครองผู้ตรวจราชการกรมการปกครองซึ่งอธิบดีกรมการปกครองมอบหมายจะเข้ามาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามมาตรา 31 วรรค 1แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565 ประกอบมาตรา 18 วรรค 4และมาตรา 140 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในคดีใดคดีหนึ่ง ที่อยู่ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครก็ได้นะครับ ต่อไปเราไปดูกันต่อในข้อที่2นะครับ หัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบและพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองในจังหวัดอื่นๆนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับ มีนายอำเภอหรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอหรือผู้รักษาราชการแทน เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามมาตรา 31 วรรค 1แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565 ประกอบมาตรา 18 วรรค 4และมาตรา 140 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในเขตท้องที่อำเภอหรือกิ่งอำเภอแล้วก็ให้ปลัดอำเภอผู้ปฏิบัติหน้าที่ ที่ทำการปกครองอำเภอนะครับหรือที่ทำการปกครองกิ่งอำเภอเป็นพนักงานสอบสวนก็สรุปก็คือในจังหวัดอื่นๆนะครับในส่วนของอำเภอเนี่ยนะครับก็จะมี ปลัดอำเภอนะครับผู้เป็นหัวหน้ากิ่งประจำอำเภอนะครับหรือว่านายอำเภอนะครับเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนรวมถึงผู้รักษาราชการแทนด้วย โดยมีปลัดอำเภอนะครับเป็นพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครอง 2.2 ภายใต้บังคับข้อ 12.4 และข้อ 12.7 แห่งข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยระเบียบการดำเนินคดีอาญาพ.ศ. 2523 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ปลัดจังหวัดซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยหรือผู้รักษาราชการแทน หรือ ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้รักษาราชการแทนมอบหมายเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับก็คือในจังหวัดเนี่ยนะครับ ได้แก่ปลัดจังหวัดนะครับเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ซึ่งปลัดจังหวัดเนี่ยอาจจะได้รับมอบหมายนะครับจาก ปลัดกระทรวงมหาดไทยหรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับรวมถึงผู้รักษาราชการแทนด้วยที่เป็นผู้มอบหมายนะครับ แล้วก็ ให้จ่าจังหวัดนะครับป้องกันจังหวัดเจ้าพนักงานปกครอง นิติกรนะครับในสังกัดที่ทำการปกครองจังหวัดเป็นพนักงานสอบสวนอันนี้ก็อาจจะออกข้อสอบได้นะครับว่าใครเป็นพนักงานสอบสวนนะครับในส่วนของระดับจังหวัดนะครับก็จะมีทั้งจ่าจังหวัดป้องกันจังหวัดเจ้าพนักงานปกครองนิติกรนะครับในสังกัดที่ทำการปกครองจังหวัดเป็นพนักงานสอบสวน ต่อไป3นะครับหัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบและพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองทั่วราชอาณาจักรอันนี้มีอำนาจทำการ สอบสวนนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วราชอาณาจักรเลยนะครับก็จะได้แก่ อธิบดีกรมการปกครองนะครับหรือผู้รักษาราชการแทน รองอธิบดีกรมการปกครองผู้ตรวจราชการกรมการปกครองซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยหรือผู้รักษาราชการแทนมอบหมายนะครับก็คือมีตำแหน่งอธิบดีนะครับมีตำแหน่งรองอธิบดีมีตำแหน่งผู้ตรวจราชการกรมนะครับซึ่งจะต้องได้รับการมอบหมายจากปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนอันนี้ทั่วราชอาณาจักรนะครับ อธิบดีกรมการปกครองหรือผู้รักษาราชการแทนมีอำนาจสั่งแต่งตั้งมอบหมายพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองในสังกัดกรมการปกครองไปทำการสอบสวนหรือร่วมสอบสวนในคดีที่พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองเป็นผู้รับผิดชอบทั่วราชอาณาจักรนะครับ คนที่จะเป็นพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจสอบสวนทั่วราชอาณาจักรได้นะครับก็คือคนที่อธิบดีกรมการปกครองหรือผู้รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการปกครองนะครับแต่งตั้ง ซึ่งก็จะแต่งตั้งมาจากพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองนะครับในสังกัดกรมการปกครอง การไปสอบสวนก็อาจจะเป็นการไปสอบสวนเป็นหน่วยเดียวนะครับ หรือร่วมสอบสวนนะครับ ในคดีที่พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองเป็นผู้รับผิดชอบทั่วราชอาณาจักร หรือแต่งตั้งมอบหมายพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองไปทำการสอบสวน หรือร่วมสอบสวนกับพนักงานสอบสวนส่วนราชการอื่น ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันตามกฎหมายนะครับ พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองอาจจะสอบสวนเดี่ยว หรือไปร่วมสอบสวนกับพนักงานสอบสวน จากหน่วยงานอื่นก็ได้นะครับ รวมทั้งมีอำนาจแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดกรมการปกครอง เป็นผู้ช่วยเหลือพนักงานสอบสวนได้นะครับ 4นะครับเรื่องของการควบคุมการสอบสวน การตรวจสอบ การกำกับและเร่งรัดการสอบสวนนะครับ อธิบดีกรมการปกครอง หรือผู้รักษาราชการแทน รองอธิบดีกรมการปกครอง ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง ผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครอง มีอำนาจควบคุมตรวจตราหรือแนะนำเพื่อให้การสอบสวนเป็นไปตามกฎหมาย และกำกับดูแลเร่งรัดการสอบสวนให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วถูกต้องสุจริตและเป็นธรรมนะครับ ในระดับจังหวัดก็จะมี ปลัด จังหวัดนะครับ มีอำนาจควบคุมตรวจตราหรือแนะนำเพื่อให้การสอบสวนเป็นไปตามกฎหมาย และกำกับดูแลเร่งรัดการสอบสวนให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วถูกต้องสุจริตและเป็นธรรม ตั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ สั่งณวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ก็คิดว่า คงจะเป็น ความรู้เรื่องใหม่นะครับที่ มีการดำเนินการกัน แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่เป็นประโยชน์ต่อการไปเตรียมตัวสอบไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมรับชมรับฟังแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ